นี่ก็ผ่านไปได้เกือบปีแล้วที่แอนได้มาเป็นลูกเรือสายการบิน เธอเดินทางไปมาอยู่หลายไฟลท์ทั้งในและต่างประเทศทำงานกับลูกเรือทั้งคนไทยและชาวต่างชาติตามแต่อายุงานจะอำนวย ไม่มีอะไรจะมีความสุขไปกว่านี้เท่ากับคนที่ได้ทำงานในสิ่งที่ตนเองใฝ่ฝัน ในเวลาแค่ปีเดียวแอนก็มีเงินเก็บจำนวนมากและอีกไม่นานก็คงจะพอซื้อคอนโดสักแห่ง แต่ก็เป็นที่รู้กันดีว่าอาชีพนี้ข้อเสียก็คือจะมีเวลาพักผ่อนน้อยมาก ยิ่งหากเป็นลูกเรือหน้าใหม่ก็จะโดนรุ่นพี่บังคับแลกเที่ยวบินตามใจชอบ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่แอนโดนรุ่นพี่มาขอให้แลกไฟลท์ทำงานด่วน รุ่นพี่บอกกับแอนว่านี่เป็นไฟลท์พิเศษที่ผู้โดยสารเหมาลำไว้ เดินทางจากกรุงเทพไปไทเปใช้เวลาเกือบ4 ชั่วโมงเท่านั้น เมื่อเธอได้ทราบถึงจำนวนเงินพิเศษที่จะได้จากเที่ยวบินนี้ก็ถึงกับตกใจ เพราะมันเป็นจำนวนเงินที่ไม่ใช่น้อยๆเลย เมื่อเธอถามถึงเหตุผล ที่รุ่นพี่ปฏิเสธงานดีขนาดนี้ แต่รุ่นพี่ก็บอกว่าถ้าไม่รับก็จะโยนงานนี้ให้คนอื่น แอนรีบตอบรับในทันที แม้ว่าใจจริงเธอนัดกับเพื่อนๆในกลุ่มเอาไว้ ว่าจะไปร่วมกันทำบุญให้เกษราเพื่อนสนิทของเธอที่จากไปครบ100 วันพอดี พูดแล้วก็ใจหายที่ผู้หญิงฐานะดีมีอนาคตคนหนึ่งต้องมาจากไปเพราะอุบัติเหตุพร้อมกับลูกน้อยในท้อง คงต้องเอาไว้ทำบุญให้ทีหลัง ยังไงคนตายก็รอได้ เวลาเกือบ5 ทุ่มแอนก็ได้เดินทางลากกระเป๋ามาถึงห้องพักลูกเรือบนเครื่องพอดี เครื่องบินลำนี้มีขนาดค่อนข้างเล็กไม่ถึง100ที่นั่ง แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อคิดว่าภายในเครื่องบินลำนี้จะมีเจ้าหน้าที่และผู้โดยสารรวมกันอยู่แค่9คน ก็ทำให้รู้สึกเคว้งคว้างพอสมควร ยังดีที่มีเพื่อนร่วมไฟ เป็นโปเต้เพื่อนสาวรุ่นเดียวกันจึงทำให้คุยกันได้อย่างสนุกปาก ทั้งสองมีชั่วโมงบินร่วมกันมาหลายไฟลท์แล้วจึงรู้มือรู้งานกันดี ตัวของเต้เองก็โดนพี่จิ๋ม ใช้ให้มาอยู่ไฟลท์นี้เหมือนกัน งานง่ายๆเงินดีๆกับเพื่อนรู้ใจที่เป็นงานก็ทำให้ไม่เหนื่อย เมาท์มอยกันได้ครู่เดียวพี่นิดก็ทำเสียงเข้มให้ได้ยิน พี่นิดหรือนิตยาเป็นลูกเรือวัย35 ปีอายุงานมากกว่าแอนและโปเต้หลายเท่า แม้แต่ในช่วงเวลา on ground ที่มีผู้โดยสารไม่มากแบบนี้พี่นิดก็ยังทำท่าทีจริงจัง ในไฟลท์นี้พี่นิดจะเป็นหัวหน้าใหญ่ และจะสั่งงานแก้ไขปัญหาให้พวกเธอ ทุกคนในสายการบินรู้ซึ้งถึงความเข้มงวดของพี่นิดเป็นอย่างดี เพราะปัจจุบันเธอมีตำแหน่งเป็นหัวหน้ารอง จำเป็นต้องสร้างผลงานไต่เต้าเพื่อที่จะได้เป็นหัวหน้าใหญ่ ตอนที่แอนบอกว่ามาแทนคนอื่นเพื่อที่จะได้ไม่ถูกเข้มงวดมากนัก ก็โดนพี่นิดสวดไปชุดใหญ่ว่านั่นไม่ใช่ข้ออ้าง และให้ concentrate กับหน้าที่ในวันนี้ แกบีฟให้ฟังก่อนจะไป ว่าผู้โดยสารเป็นลูกครึ่งไทยไต้หวัน ลูกเรือสามารถเลือกได้ว่าจะสื่อสารกับผู้โดยสารด้วยภาษาไทยหรือภาษาจีน หรือแม้แต่ภาษาอังกฤษแล้วแต่ว่าผู้โดยสารจะเลือกพูดอะไร ในครั้งแรกให้ใช้ภาษาไทยก่อน จากนั้นค่อยดูว่าผู้โดยสารจะเลือกใช้ภาษาไหน และผู้โดยสารเที่ยวนี้คงไม่พูดเยอะ ซึ่งควรจับตามองคอยให้บริการตลอดเวลา แอนรับเอกสารที่พี่นิดยื่นมา เธอเริ่มอ่านดูก่อน เพราะทำใจไว้แล้วว่าเศรษฐีที่เหมาเครื่องบินคงต้องการการดูแลระดับ VIP อาจจะมีเรื่องที่แอนและโปเต้ควรเรียนรู้จดจำก่อนเริ่มงาน กฎในการเป็นลูกเรือเที่ยวบิน NE 666 กฎข้อที่ 1 เมื่อไรก็ตามที่พบเจอผู้โดยสารไม่ได้นั่งอยู่ที่นั่งของตนเอง ลูกเรือมีหน้าที่แจ้งต่อผู้โดยสารให้ปฏิบัติตามกฎทุกครั้ง และต้องแจ้งต่อหัวหน้าลูกเรือก่อนเสมอ กฎข้อที่ 2 ผู้โดยสารไฟล์นี้มีจำนวนทั้งหมด 4 คนเท่านั้น โปรดสังเกตหรือนับจำนวนผู้โดยสารให้ดี หากรู้สึกว่ามีจำนวนเกินให้แจ้งหัวหน้าลูกเรือทันที ห้ามให้เครื่องบินออกจนกว่าจะได้จำนวนพอดี เราได้รับคำแนะนำพิเศษมา และไม่อยากให้แขกไม่ได้รับเชิญตามติดมาด้วย กฎข้อที่ 3 ไฟล์นี้ไม่จำเป็นต้องสาธิตอุปกรณ์ความปลอดภัยบนเครื่องบิน และไม่จำเป็นต้องเคร่งครัดกฎความปลอดภัยกับผู้โดยสารกลุ่มนี้ อ่านมาถึงตรงนี้แอนกับเต้ก็งงเผลอมองหน้ากันโดยไม่ได้นัดหมาย ดูแล้วออกจะเป็นกฎที่แปลกประหลาด โดยเฉพาะข้อที่ 3 นี้ ซึ่งตามความจริงแล้วความปลอดภัยบนเครื่องเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นบุคคลพิเศษแค่ไหนก็ต้องยอมทำตามเหมือนกันหมด หรือบางทีผู้โดยสารอาจจะรู้ในข้อพวกนี้อยู่แล้ว และไม่อยากให้รบกวนเวลาพักผ่อน เธอเคยบริการเศรษฐีท่านหนึ่งจากดูไบ เขายังเปิดแชมเปญและคาเวียร์ให้กับลูกเรือทุกคนด้วย ดีที่เขาใจกว้าง ไม่ถึงขั้นบังคับให้กัปตันต้องกินด้วย พูดกันตามตรง คนรวยบนโลกนี้ ชอบทำอะไรที่คนธรรมดาทำไม่ได้ แอนคิดว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะช่วยให้พวกเขาภูมิใจมากขึ้น ว่าตนเองนั้นมีเงินมากกว่าคนอื่น กฎข้อที่ 4 อาหารบนเครื่องไม่ว่าจะเกินมากี่กล่อง ลูกเรือห้ามรับประทานเองหรือแม้แต่ชิมโดยเด็ดขาด ผู้โดยสารจะรู้ทันทีว่ามีใครแอบมายุ่งกับอาหารของพวกเขา และมันจะทำให้พวกเขาโกรธมาก กฎข้อที่ 5 ไฟล์บินนี้ห้ามลูกเรือหลับระหว่างการเดินทาง ทุกคนต้องคอยอยู่ดูแลผู้โดยสารจนกว่าเครื่องบินจะลงจอด กฎข้อที่ 6 ห้ามพูดคุยวิจารณ์หรือแอบซุบซิบนินทาผู้โดยสารเป็นอันขาดไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของเครื่อง หากผู้โดยสารได้ยินจะถือเป็นอันตรายและมีบทลงโทษสูงสุด กฎข้อที่ 7 เมื่อจำเป็นต้องเข้าห้องนักบินกัปตันและผู้ช่วยจะถามรหัสของลูกเรือให้ตอบไปว่าแมรี่เกลกัปตันและผู้ช่วยจึงจะปลดล็อกประตูให้ พวกเขาแค่ต้องการเช็คว่าอีกฝ่ายเป็นลูกเรือตัวจริง ไม่ใช่สิ่งอื่นที่ปลอมตัวมา กฎข้อที่ 8 เมื่อไฟล์บินจบลงให้ตรวจสอบเครื่องแบบลูกเรือโดยละเอียดถ้าหากพบคราบเลือดหรือคราบเลอะต่างๆแม้จะเพียงเล็กน้อยให้นำเครื่องแบบนั้นไปทำลายด้วยการเผาทิ้งโดยเร็วที่สุด แล้วทางสายการบินจะส่งเครื่องแบบใหม่ให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม กฎข้อที่ 9 ถ้าไม่จำเป็นอย่ามองไปที่ปีกเครื่องบินโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะหลังจากเที่ยงคืนไปแล้ว เมื่อพลิกอ่านกฎทั้งหมดในเอกสารจบแล้วแอนกับเต้เงียบกริบมองตากันเลิ่กลั่กว่าเป็นเรื่องหยอกล้อที่รุ่นพี่ลูกเรือชอบทำกัน แต่นั่นคงไม่ใช่กับพี่นิตยารุ่นพี่สุดโหดเนี้ยบมากๆคนนี้ ทั้งสองมองหน้ากันนิ่งไม่มีใครพูดอะไรต่อ จึงรีบไปเตรียมความเรียบร้อยต่างๆก่อนเครื่องจะ take off พี่นิดนำหน้าทั้งสองไปยืนอยู่ที่โถงทางเดิน แล้วก็ก้มหน้ายกมือไหว้กับกลุ่มผู้โดยสารที่นั่งประจำที่อยู่ก่อนแล้ว ก่อนจะบอกให้แยกย้ายไปประจำที่ เครื่องกำลังจะออกเดินทางแล้ว สายตาของแอนเหลือบมองผู้โดยสารทั้งสี่คนอย่างเงียบๆเป็นครอบครัวที่แต่งตัวดูดีมีชาติตระกูล หน้าตาทุกคนบ่งบอกถึงเชื้อสายจีนในตัว ประกอบไปด้วยผู้เป็นสามีภรรยาลูกชายที่น่าจะอายุประมาณ10 ขวบ และหญิงชราผู้เป็นคุณย่า แต่ก็น่าแปลกอยู่อย่างที่ผู้โดยสารทุกคน แยกย้ายที่นั่งกันไปคนละทิศละทางไม่ได้นั่งติดกันไม่มีใครพูดคุยอะไรกันเลยอย่างกับเป็นคนแปลกหน้า หลังจากเครื่องบินไต่ระดับ ขึ้นสู่น่านฟ้าเป็นที่เรียบร้อย แอนกับเต้ก็ปลดเข็มขัดที่นั่งพนักงาน แล้วก็เริ่มทำหน้าที่ของตนเองอย่างแข็งขัน แอนได้เป็นฝ่ายนำกาแฟกับขนมไปเสิร์ฟให้กับนักบินในห้องควบคุม ส่วนเต้ก็จะไปเสิร์ฟให้กับผู้โดยสาร ซึ่งจะมีพี่นิดมาช่วยเองอีกแรง เมื่อไปถึงแอนก็พูดผ่านลำโพงหน้าห้องนักบิน เมื่อผู้ช่วยนักบินถามถึงรหัส เธอก็บอกไปว่าแมรี่เกร หลังจากเข้ามาเสิร์ฟขนมและเครื่องดื่ม ก็มีการทักทายทั้งกัปตันและผู้ช่วยนักบิน ทั้งสองคนนี้แอนยังไม่เคยบินด้วย และผู้ช่วยนักบินก็เป็นชาวต่างชาติ แต่กลายเป็นว่าพวกเขามีท่าทีที่นิ่งเงียบผิดปกติ ไม่ร่าเริงเหมือนที่เคยร่วมงานกันมา ซึ่งกัปตันก็บอกว่า เธอสามารถมานั่งในห้องนี้ได้ แล้วเขาจะช่วยคุยกับพี่นิดให้ กัปตันพูดขึ้น ในขณะที่ยกกาแฟจิบเข้าปาก มองแอนด้วยสายตาแปลกๆ แอนรีบปฏิเสธด้วยความสุภาพ แล้วก็เดินออกมาทันที ตอนแรกก็อุตส่าห์เป็นห่วง ที่แท้ก็แค่พวกเจ้าชู้ตามเดิม แอนเคยเจอนักบินสูงวัยคนหนึ่งมาจีบ บอกว่าจะซื้อคอนโดให้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอแอนไม่เล่นด้วย เขาก็ไปเสนอให้กับคนอื่น แอนเป็นผู้หญิงสายสตรอง เธอมั่นใจว่าตนเองสามารถเก็บเงินซื้อเองได้ ในขณะที่ก้าวเท้าออกมา และเดินผ่านห้องน้ำ เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังขย้อน คล้ายคนคลื่นไส้อยู่ภายในนั้น เสียงนั้นดังก้องด้วยความทรมาน คล้ายจะเป็นเสียงโหยหวนเจ็บปวด ด้วยความเป็นห่วง แอนจึงรีบเข้าไปเคาะประตูหน้าห้องน้ำ พร้อมกับสอบถามว่ามีอะไรให้เธอช่วยไหม แต่เสียงนั้นกลับดังมากขึ้นเรื่อยๆ แอนเห็นท่าไม่ดี จึงเตรียมตัวจะผลักประตูเข้าไป แต่ก่อนที่เธอจะทำได้ พี่นิดกลับคว้าตัวเธอเอาไว้ แล้วถามว่าจะทำอะไร แอนหันไปที่ประตูอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้เสียงนั้นก็เงียบลงไปแล้ว เธอเล่าเรื่องเมื่อกี้ให้พี่นิดฟัง พี่นิดกลับหงุดหงิด และเปิดม่านออกให้ดู ว่าผู้โดยสารอยู่ข้างนอกกันครบ ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำทั้งนั้น ไฟแจ้งเตือนการเข้าใช้ก็ปกติ แอนเดินอย่างหมดแรงมายังโซนที่พักของลูกเรือ นี่เธอคงหูฝาดไปเอง อาจจะเพราะโหมงานถี่ในช่วงนี้ แต่เมื่อกลับมาถึงก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นเต้เพื่อนลูกเรือกำลังนั่งหน้าซีดมือสั่น เมื่อเธอเข้าไปสอบถามดู เต้ก็เอาแต่ส่ายหน้าทำท่าจะร้องไห้ หรือโปเต้ก็จะโดนพี่นิดดุมาเหมือนกัน สักวันถ้าเธอได้เป็นหัวหน้าใหญ่ แอนสัญญาว่าจะไม่ทำตัวแบบพี่นิด หลังจากนั้นไม่นาน สัญญาณจากผู้โดยสารก็แจ้งเตือนขึ้น พี่นิดวอมาบอกว่าผู้โดยสารหญิงต้องการให้เก็บถาดอาหารเลย พอเมื่อเธอเดินไปลากรถเข็นเต้ก็ขยับตัวหนีห่างเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง แอนจึงเดินนำหน้าไปเก็บถาดอาหารเอง แต่เมื่อเข้าใกล้ก็ได้กลิ่นเหม็นรุนแรงเตะจมูกขึ้นมาเพราะสภาพของอาหารที่เพิ่งเสิร์ฟได้ไม่นาน กลับมีสภาพเหม็นเน่าเละเทะอย่างกับถูกทิ้งมาแล้วหลายวัน เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมเต้ถึงตกใจ และจังหวะที่แอนกำลังจะยื่นมือไปเก็บถาดของภรรยาสาวท่านนี้ ข้อมือของแอนก็ไปสัมผัสโดนแขนของอีกฝ่ายโดยไม่ได้ตั้งใจเพราะตนเองมัวแต่หันไปมองเพื่อน ผู้โดยสารคนนั้นถึงกับกรีดร้องออกมาเสียงดังจนแอนสะดุ้งโหยง ฝ่ายนั้นชี้หน้าด่าแอนด้วยภาษาจีนที่แอนฟังแทบไม่ทัน โดยรวมแล้วคือไม่พอใจมาก แอนมองเข้าไปที่แววตาอันแดงก่ำของอีกฝ่าย แม้ว่าจะสวมแว่นกันแดดปกปิดอยู่ตลอดเวลาแต่บางจังหวะก็มองเห็นได้ แววตานั้นเหมือนจ้องจะกินเลือดกินเนื้อของเธอในขณะนี้ ไม่รู้ว่าเธอตาฝาดไปหรือเปล่าแต่ปากของผู้โดยสารกลับค่อยๆเบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆจนเริ่มดูผิดมนุษย์ พี่นิดที่เห็นเหตุการณ์รีบเข้ามากระชากแขนของแอนไปข้างหลัง จากนั้นก็ดึงด้ายแดงบนข้อมือของแอนออกแล้วโยนทิ้งลงไปในถังขยะรถเข็น อีกฝ่ายจึงค่อยมีท่าทีสงบลง จากนั้นพี่นิดจึงได้พูดขอโทษและอธิบายเป็นภาษาจีนให้ผู้โดยสารฟัง ส่วนแอนกลับมีท่าทีที่อึ้งทำอะไรไม่ถูกในตอนนี้ ด้ายแดงที่ข้อมือนั่นเป็นสิ่งที่ได้จากการไปไหว้ศาลเจ้าที่ฮ่องกงเมื่อสัปดาห์ก่อน ทำไมสิ่งนี้ถึงทำให้ผู้โดยสารโมโหขนาดนั้น แอนมองไปรอบๆแล้วก็พบว่าผู้โดยสารทั้ง4คนต่างจ้องมองแบบอาฆาตไม่ละสายตามาที่เธอ แม้ว่าตอนนี้จะดูไม่ผิดปกติแบบเมื่อครู่ แต่ก็ทำให้ขนแขนเธอลุกขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ ลูกเรือสาวสองคนนั่งกุมมือกันด้วยความหวั่นไหวตลอดทั้งเที่ยวบิน ดูเหมือนโปเต้จะอาการหนักกว่าเธอด้วยซ้ำ แต่ก็คงเข้าใจได้เมื่อเห็นสิ่งแปลกๆตลอดเที่ยวบินที่ผ่านมา ทั้งเสียงคลื่นไส้โหยหวนจากห้องน้ำ ที่ไม่ว่าจะเปิดไปดูกี่ครั้งก็พบแต่ความว่างเปล่า อาหารบนเครื่องที่จู่ๆก็เน่าเสียอย่างรวดเร็ว หรือตัวผู้โดยสารที่เป็นคุณย่า ในตอนแรกนั้นที่มีท่าทีเดินโซเซไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรง กลับวิ่งคลานสี่ขาไปมาบนเครื่อง สร้างความสยองขนลุกให้กับทั้งคู่ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องเงียบปากเอาไว้เมื่อนึกถึงกฎข้อต่างๆ ส่วนพี่นิดเองเมื่อเห็นท่าทีของพวกเธอแล้วก็ได้แต่บอกว่าให้อดทน เพราะอีกไม่นานเครื่องก็จะ landing ลงแล้ว ซึ่งกัปตันก็เรียกให้พี่นิดเข้าไปหาเพื่อรายงานถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แอนหวนนึกถึงกฎข้อหนึ่งที่เธอทำพลาดไป แต่ก็ยังไม่ทันจะใจคอดีขึ้น ผู้โดยสารผู้ชายก็ต้องการดื่มวิสกี้อีกแล้ว ร่างที่สั่นเทารวบรวมเรี่ยวแรง ลุกขึ้นไปเตรียมของเพื่อจะไปบริการ ซึ่งโปเต้ในขณะนี้ก็ได้แต่นั่งตัวสั่นปิดหน้าปิดตาร้องไห้ แอนจึงกัดฟันต้องไปคนเดียว เธอพยายามจะไม่จ้องมองผู้โดยสารคนอื่นๆ ก่อนจะนำวิสกี้มาวางไว้เบื้องหน้าผู้โดยสารผู้ชาย แต่ในจังหวะที่เหลือบไปมอง แอนก็ต้องช็อกจนเผลอกรีดร้องออกมาเสียงดัง ผู้โดยสารที่เคยนั่งอยู่ตอนนี้ กลายเป็นศพที่ถูกห่อหุ้มด้วยผ้าขาว มีเสียงร้องโหยหวนมาจากด้านใน ผ้าห่อศพค่อยๆขยับ เหมือนมีคนกำลังจะขาดอากาศภายใน ผู้โดยสารทุกคนในขณะนี้ก็มีสภาพเหมือนกันหมด คือมีรอยช้ำเลือดช้ำหนอง เปลอะอยู่ตามผ้านั้น โดยเฉพาะผู้โดยสารภรรยาสาว ที่ดูเหมือนว่าจะเลอะเทอะกว่าคนอื่น ปากของพวกเขาโหยหวน เป็นภาษาที่แอนจับใจความไม่ได้ ด้วยสติสัมปชัญญะทั้งหมดที่แอนพอจะมีหลงเหลือ แม้ในตอนนี้จะเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น แต่ก็รวบรวมแรงค่อยๆคลานมาหาเพื่อน ให้ช่วยประคองขึ้นนั่งคาดเข็มขัด เพื่อเตรียมตัวจะ landing เธอร้องไห้พลางยกมือจะสวดมนต์ แต่ก็โดนพี่นิดที่พุ่งเข้ามาห้ามเอาไว้ พี่นิดบอกว่าถ้าทำแบบนั้นจะยิ่งเป็นการท้าทายพวกเขาซะเปล่าๆ หลังจากล้อเครื่องบินได้ลงถึงพื้นเป็นที่เรียบร้อย ทุกคนก็พบว่าร่างของผู้โดยสารทั้ง4คนได้หายไปแล้ว เหลือแต่เพียงที่นั่งที่ว่างเปล่า 20 นาทีต่อมา ลูกเรือทุกคนยืนมองโลงศพที่ถูกพนักงานแบกออกจากเครื่อง เมื่อเข้ามานั่งพักในเกตได้ พี่นิดจึงยอมเปิดใจเล่าให้ฟังว่าไฟล์พิเศษที่ว่านี้คือการขนศพบนเครื่องบิน ซึ่งแม้จะได้เงินดี แต่ลูกเรือทุกคนที่รู้เรื่อง ก็พยายามจะหลีกเลี่ยงกันหมด เพราะคนที่เดินทางไฟล์พิเศษแบบนี้จะต้องเจอดีกันทุกครั้ง แม้ว่าในความเป็นจริง เที่ยวบินระหว่างประเทศเกือบทุกไฟล์จะมีโลงศพโหลดขึ้นเครื่องมาด้วย เพื่อกลับไปยังประเทศที่พวกเขาจากมา แต่ก็มีเพียงบางเที่ยวบินเท่านั้นที่จะเจอเหตุการณ์น่ากลัวแบบนี้ ยิ่งศพในครั้งนี้คือครอบครัวเศรษฐีไต้หวัน ที่เป็นข่าวว่าโดนวางยาทั้งครอบครัว เพราะเรื่องมรดก ฝ่ายภรรยาที่รู้ตัว พยายามล้วงคออ้วกในห้องน้ำแต่ก็ยังไม่รอดต้องเสียชีวิตเป็นศพคาห้องน้ำนั้นไป จากนั้นเต้เองที่พอจะได้สติแล้วก็เริ่มเล่าว่า ในตอนที่เธอเสิร์ฟอาหารให้ผู้โดยสาร จนมาถึงคนสุดท้ายซึ่งเป็นลูกชายตัวน้อย มีซอสอาหารหกเลอะมือของเธอ จนเมื่อเต้กลับมาที่โซนห้องพัก ก็เผลอนินทาเด็กผู้โดยสารไป ทันใดนั้น ก็มีเสียงกุกกักจากรถเข็นดังขึ้น และเมื่อหันไปดูก็เห็นร่างของเด็กชายคนเมื่อครู่ ตัวบิดงออยู่ภายในรถเข็นอาหาร พร้อมส่งสายตามมายังเธออย่างโกรธเคือง นั่นจึงทำให้เต้หน้าซีดตัวสั่นแบบที่แอนเห็นในตอนแรก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่ว่าจะโดนรุ่นพี่บังคับ หรือเสนอเงินเท่าไหร่แอนก็ไม่เคยคิดจะเป็นลูกเรือไฟพิเศษแบบนี้อีกเลย